ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยผึ้ง ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2564 ดังต่อไปนี้ กศน.อำเภอห้วยผึ้งดำเนินงานภายใต้การนำของนางสาวนพกนกบุรุษนันท์ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ นายคมสันสารแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ และนางสาวประเสริฐดุลยนีผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง และมีบุคลากรในการขับเคลื่อนงานดังต่อไปนี้ นายคำจันทร์เพียรประสงค์ครูคศ1นางอังครัตน์ตีกูลครูผู้ช่วย นางทิพสุดาตาสาโรธครูอาสาสมัคร คณะครูกศน.ตำบลจำนวน 9 คน คณะครูสรชจำนวน 3 คน และบรรณารักษ์จำนวน 1 คน สรุปยอดนักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 56 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 349 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 508 คน รวมทั้งสิ้น 913 คน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานได้รับงบจัดสรร 2,237,327 บาท 8 สตางค์ เบิกจ่ายแล้วคิดเป็นร้อยละ 100 กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมกระบวนการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์การป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นางสาวประเสริฐดุลยนีผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง จึงมอบหมายให้คณะครูในการจัดกิจกรรม และรูปแบบการเรียนการสอนให้หลากหลาย ซึ่งไม่จำกัดเฉพาะนั่งเรียนในห้องเรียนเท่านั้น แต่ยังสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง รวมถึงการจัดกระบวนการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ดังนี้ดำเนินการจัดกิจกรรมพบกลุ่มในรูปแบบชั้นเรียนแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Google Meet คณะครูกศน.อำเภอห้วยผึ้ง อบรมให้ความรู้นักศึกษากศน.การใช้ระบบบริหารการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ LMS คณะครูติดตามผู้เรียน มอบใบงานใบความรู้ ผ่านกลุ่มไลน์นักศึกษาและ Facebook นักศึกษา ส่งเสริมสื่อการเรียนในรูปแบบ ETV การจัดกระบวนการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand จัดการเรียนที่บ้านด้วยเอกสาร ในช่วงสถานการณ์คลี่คลายจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด มีการจัดการเรียนในแบบชั้นเรียน ผ่านกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนมากกว่า 10 โครงการ อาทิเช่น กิจกรรมติวเข้มเติมเต็มความรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้กับนักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้งดำเนินการโดยการจัดทำคู่มือพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสำหรับนักศึกษากศน.ให้กับนักศึกษาได้ศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง 2. จัดกิจกรรมโครงการค่ายเรียนรู้อันตรายของยาเสพติด จัดกิจกรรมโครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย บุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ในหัวข้อพระอัจฉริยภาพ และพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ 10 จัดกิจกรรมโครงการกศน.อำเภอห้วยผึ้งอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมอบรมนักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้งในการเรียนออนไลน์ระบบ LMS จัดกิจกรรมโครงการอบรมให้ความรู้การดูแลตนเอง จากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 จัดกิจกรรมโครงการค่ายลูกเสือจิตอาสากศน.อำเภอห้วยผึ้ง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ได้รับงบจัดสรร 85,855 บาท เบิกจ่ายแล้วคิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาต่อเนื่องสร้างความรู้ตามความสนใจของคนในชุมชน ผ่านกิจกรรมและโครงการอาทิเช่น กิจกรรมส่งเสริมสุขภาวะอนามัยต้านภัยไวรัสโคโรนา 2019 กิจกรรมเรียนรู้ป้องกันภัยไวรัสโคโรนา 2019 กิจกรรมอบรมพัฒนาศักยภาพผู้นำต้นแบบโคกหนองนาโมเดล โครงการขับเคลื่อนและการขยายผลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มอาชีพ ผ่านกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพไม่น้อยกว่า 80 โครงการ อาทิเช่น หลักสูตรกิจกรรมการปลูกพืชสมุนไพร หลักสูตรกิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัว หลักสูตรการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ หลักสูตรการทำทุง หลักสูตรการเลี้ยงปลาดุก และหลักสูตรการเย็บด้วยจักรปักลายผ้าด้วยมือ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ตั้งกลุ่มค่าเป้าหมายจำนวน 22,300 คน ดำเนินการทำได้ 23,269 คน โดยมีกิจกรรมและการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ได้รับงบประมาณในการซ่อมแซมอาคารสถานที่ โดยมีการปรับปรุงพัฒนาดังต่อไปนี้ 1. การพัฒนาอาคารโดยการทาสีภายนอกภายใน การทำรางน้ำ การปรับปรุงซ่อมแซมระบบไฟฟ้า และการดำเนินงานปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำใหม่ ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนจำนวน 33 แห่ง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการอ่านครอบครัวรักการอ่านจำนวน 20 ครัวเรือน ดำเนินงานจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ดำเนินงานจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการอ่านสำหรับผู้สูงอายุ จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็กประถมวัย และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่และห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับนักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้งและผู้สูงอายุจำนวน 3 ครั้ง ตามนโยบายสำนักงานกศน. 1. การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ 2. จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล กิจกรรมพัฒนาเครือข่ายเศรษฐกิจดิจิทัลสู่ชุมชนในระดับตำบล หลักสูตร Digital Literacy จัดกิจกรรมโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านการค้าขาย จัดกิจกรรมโครงการกศน.ตำบลงามตาประชาชื่นใจ ณ กศน.ตำบลทั้ง 4 แห่ง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยผึ้ง ขอจบสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2564 เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณที่รับชมรับฟังค่ะ